ขี้เกียจหาไททันพาราดอกดิวแมนแล้วทุกคน กูเปิดไปมากกว่า100 ล้านกล่อง สิ่งที่กูได้มีแต่ขี้ เพราะฉะนั้นเราจะกลับมาทำคลิปเกี่ยวกับ ROV ในรอบหลายหมื่นล้านปีอีกครั้งเว้ยทุกคน โดยการเล่นเพต้าเว้ย ถ้าทุกคนเคยดูคลิปผมเนี่ย ตอนที่ผมเล่นเพต้าเนี่ยผมไม่ตายสักครั้งเลยเว้ย เป็นไง ทุกคนก็คงจะเห็นแล้วความเก่งของเพต้าผมเนี่ยมันเก่งขนาดไหนเว้ย เพราะฉะนั้นไปดูกันในเกมเลยทุกคน
สาดกันมันเย็นกว่า
ได้เวลาทุกคนที่จะไปเอาชัยชนะมาให้ทีม ว่าตาเนี้ยผมบอกเลยเพต้าตัวเนี้ยผมคาดเดาอนาคตได้เว้ย ผม MVP เว้ย เพราะว่าผมนั้นเล่นเก่งมาก เล่นเก่งเกินไปที่ทุกคนจะมาอยู่ทีมผม ใช่ และส่วนใหญ่กูให้เพื่อนแบก แต่นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญในตอนนี้คือสกัด mage หรือเปล่า ไม่ใช่ อีลูเมียเป็น mage ดีแล้วที่สกัดไม่ได้ mage เพราะว่าถ้าเขาเจอผมเนี่ย เขาตายแล้ว นี่ไง เขาไม่กล้าต่อยผมกลัวมังกรผมมันแปะเปื้อนไปด้วยขี้หมัดของเขา ดูทุกคนดูไฟนี้ คือผมชนะแน่นอน 100% เพราะผมมี2 คน นี่ไง นี่ไง คืออีลูเมียคนนี้คือเขาท้าทายอำนาจมืดของเพต้าผมนะครับ แล้วคือตอนนี้ผมเลเวล2แล้ว ปึ๊บ นี่ไง โอ้โห เก่ง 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 ความเก่งให้100 ความกากให้1 ล้าน บัตเตอร์ไฟตายแล้ว นี่ไง อีลูเมียก็ตายแล้วเหมือนกัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
มีใครอยู่ในป้อมไหม ไม่มี โอ้ถ้าเมื่อกี้มีคนไปเสียสละให้นิดนึงนะ เราจะได้อีลูเมียมาเว้ยทุกคน เพราะความเก่งของเพต้าคนนี้เนี่ย มันติด top 100ของโลกอะ แต่กูอยู่อันดับที่101นะ ว้าว
Ally has been defeated. ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่ใครแม่งนินทากูวะ
An enemy has been defeated.
เก็บความรู้เกี่ยวกับเพต้าครับทุกคน เพต้าขี่มังกร เป็นไงทุกคน
Double kill.
ทุกคนเชื่อผมปะว่ามันขี่มังกร ถ้าผมเจอคนพูดนะผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะว่ามันขี่มังกร โอ้ฆ่าขีดได้อะ ดูแล้วกัน คนเก่ง แล้วผมเลเวล4แล้ว เลล่างมันเจอผมแล้วจังหวะนี้ ไม่ยุ่งกับเขาดีกว่า ปึ๊บมันลงมาช่วยล่าง ผมเปิดอันตีเลย ปึ๊บนี่เรียบร้อยตายตายกูตาย เกิดใหม่พร้อมกับความเก่งที่มากกว่าเดิมและลงไปช่วยเลล่างเหมือนเดิม มาแล้วทุกคน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาเลยให้หมด
The dragon's tail.
ปึ๊บนี่ นี่ไง รู้คือดูแล้วรู้เลยว่าความเก่งของการเล่นเพต้าเนี่ยมันเล่นมามากกว่ากี่ปีอะ ปึ๊บโอ้โห ปึ๊บนี่
Stream like a tapestry.
นี่นี่ นี่ นี่โอ้โหเป็นไงผมฆ่าบัตเตอร์ไฟได้อะโดยที่ไม่ต้องพึ่งใครเลยแต่พึ่งป้อมอะ มันมาแล้วทุกคน ดู
ป้อมเลนกลาง
พุ่งมาปุ๊บนี่ไงโดนขัดจังหวะชีวิต
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
นี่ไงคือสกัดโดนขัดจังหวะชีวิตไปแล้วตอนเนี้ยมันเลยโดนฆ่าไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหเหมือนกลัว ไม่ต้องหนีนี่ไงอู้นี่ตอนนี้ความเก่งผมเริ่มมาแล้วผมเริ่มมาแล้วอีกฝั่งเริ่มโกงแล้วเริ่มโกงผมแล้ว ดักหน้าเลยทุกคนพอมันพุ่งออกมาปุ๊บนี่โยนโดนเลย บอกแล้วเพต้าติด top 100อ่ะแต่เป็นคนอื่นไง ผมโชว์ solo queue อิลูเมียให้ดูทุกคน ไม่เอาละ คืออย่าคิดว่าผมไม่รู้ ปึ๊บ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปึ๊บปั๊มปือดึบปึ๊บ ปึ๊บปั๊มปือดึบลาก่อนนะครับผมจะคิดถึงคุณแล้วคุณก็จะคิดถึงผม ใช่ไม่มีใครคิดถึงกูหรอก ดู จับตาหูดูจะ เอาไว้ เพราะไวโอเลตกำลังจะโชว์ คือตอนนี้อีลูเมียมันโดนผมแล้ว มันจะตายไม่รู้จบเพราะเพต้า คนนี้นี่แหละจะเป็นคน
ป้อมเลนมังกรของเรา
พิชิตอีลูเมียให้ได้
ถูกโจมตี
ณบัดนี้เพื่อพิชิตอีลูเมียให้ได้แต่มันตายไปแล้วในเมื่อเราไม่มีศัตรู เราก็จะดันป้อม บอกแล้วผมอะไม่มีศัตรู ทำตัวเป็นคิวก็อตไปได้ ผมนี่มังกรเลยนะเว้ยทุกคน ดูมังกรที่ผมขี่ก็น่าจะรู้ว่ามังกรผมมันยิ่งใหญ่แค่ไหน ปึ๊บ มันมีคนไม่เข็ดทุกคน ดู สกัดมาแล้ว ดู นี่ไง คือสกัดมันเสีย skill 2ฟรีแล้ว ผมเป็นคนช่วยพวกเขาไว้ แล้วมันก็จะมีคนเข้ามาโดน skill ผม ไม่มีเลย แม้แต่คนเดียว ปึ๊บ นี่ไงโดนขัดจังหวะชีวิต แล้วเพต้าตัวนี้มันเปิด ulti แล้ว ลืมหลำ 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 โอ้โห เก่ง ผมบอกแล้ว เพต้าตัวเนี้ยมันไม่ธรรมดา โอ้ แต่ตอนนี้คลิปมาแล้วทุกคน คือฝั่งมันตายไป5อย่าคิดว่าเพต้าตีป้อมไม่เร็วนะครับทุกคน จริงแล้วเพต้ามันเป็นตัวที่เก่งมากเลยเว้ยทุกคน แค่ไม่มีใครหยิบมาเล่นเท่านั้นเอง ปึ๊บ นี่ มันมาแล้วทุกคน สกัดก็โดน ปึ๊บ คือเมื่อกี้ผมรังเกียจสกัด ผมเลยผลักเขาไป บอกแล้ว นี่ไง นี่ชิบหายละ ผมเป็นคนดีครับทุกคน เป็นคนดี เสียดสีสังคม อ้อ มันอยู่ในพุ่ม อ้อ เฮ้ย บัตเตอร์ไฟเข้าแล้วทุกคน ปึ๊บ ปดึมปึมปั๊ม
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มันจะจำนายไว้บัตเตอร์ไฟ เฮ้ย ใครมันเข้าบัตเตอร์ไฟฝั่งเรา น้องตาย น้องตาย แต่ไม่ใช่ตอนนี้แน่นอนนะทุกคน คนเรา ถ้าจะฆ่าใครเนี่ย คือ มัน ยืนอยู่ใน ดงสกรรมโรยโซยใหญ่ๆ ผมว่าเซเนียลอยู่ในพุ่มนี้เว้ย ผมคิดไปเอง ผมสัมผัสได้ถึงความตายที่เดินจะใกล้เข้ามาถึงผมในอีกไม่ช้า แต่ว่าผมก็เดาอนาคตได้อีกแล้ว ผมรอด เดี๋ยวทุกคนดูเลย ผมรอด สงครามครั้งนี้ไม่มีใครตาย ไม่ กูไม่ตาย
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มาแล้วตัวแบกของทีมมาแล้วทุกคน เพต้าคนนี้ยังไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง เราจะชนะไปด้วยกันเพราะเพต้าคนนี้ คนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือวูตายไป3และ assist ไป9แล้วเว้ยทุกคน ดูดิ แค่เห็น assist เนี่ยก็รู้แล้วว่าผมเก่งขนาดไหน อย่างน้อยก็ assist เป็นระดับ2ไง ดู จับตาหูจมูกปากแล้วดูไว้ให้ดี เพราะณบัดนี้ เรากำลังจะได้เข้าสงคราม และสงครามครั้งนี้ เราจะสู้กันเว้ย มันจะไม่มีใครไปนั่งกินมาม่าหน้าบ้านเฮ้ย วี ไอ้หนังมา ตายไป
Enemy has been defeated.
มาเข้าแล้วทุกคน เราก็เข้าตามเลยสิครับ รอที่อะไร ปึ๊บปึ๊บประดำปั๊มปึ๊บ นี่ไง ได้เวลาเคลียร์คลิปแล้วเว้ยทุกคน จริงๆ ก่อนที่ผมจะมาเล่นเพต้าเนี่ยคือผมมีอาจารย์สอนเล่นนะ เขาชื่อว่าคิวก็อตเว้ย เขาสอนว่าดันป้อม แล้วก็ หาจังหวะ แล้วก็โรยซัมสกัมสโกสกัปเขาบอกอย่างเงี้ย จริงๆผมฟังภาษาเขาบอกเว้ยเขาพูดร่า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  ตอนเนี้ยผมจะทำเป้าหมายของอาจารย์คนนั้นให้สำเร็จ อีออกไป น่าเกลียด อุซ่อเฮ้ยมันเกือบตายว่ะนี่ไงคือความแรงผมเริ่มมาแล้ว มันเริ่มมาแล้วทุกคน ปึ๊บโอ้โหย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูการบินกลับของผมดีทุกคน มันมีความสง่า มากกว่าตัวอื่นเป็นหลายล้านเท่าโอ้ผมเนี่ยบินได้เว้ย แล้วกูก็เกือบตายเหมือนกันไงคือเกือบตายแบบสง่าแล้ว แต่ว่าผมก็รอดมาได้เว้ย คนเก่ง มา โอ้โหมา สกัดทำแบบนี้ไม่ได้การนะทุกคน ได้เวลาที่ผมจะเอาคืนนะ ป้อมเลือด500ชิบหาย ไปตอนนี้คือเรายังไปไม่ได้เว้ยทุกคนจริงๆเราไปได้ ผมสวมบทเป็น นักสืบพเนจร โอ้ยกูเข้ามาทำไมเนี่ย โอ้กูโดนทีเน็ตกูค้างเลย ดูมันทำ
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
เอาเฮ้ย ใครจะกลับไปกันป้อมอะ มีใครอยู่วะโอ้โหสกัด โอ้ย ทุเรศ กูดันป้อมเอง กูมีอาจารย์คิวก็อต
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เป็นไอดอล ไม่มีแล้วไอดอล โอ้โหโคตรแรงเป็นไง
An enemy has been defeated.
ทุกคนฟังผมไว้เมื่อเรามีความหวัง ความหวังที่เรามี มันก็จะมี นี่คือคำสอนของอาจารย์เปรต้า
Enemy has been defeated.
มันทิ้งป้อมแล้วทุกคน
Has destroyed a tower.
หลำ
Double kill.
คือตอนนี้สกัดมันโดนไล่ออกแล้ว
You have defeated an enemy.
ไม่ทำหน้าที่ตามที่เจ้านาย สั่งนั่นแหละ
Your team has destroyed a
ปึ๊บ คือมาตอนนี้สายเกินไปแล้ว เพราะเพต้ามันอยู่ในนี้แล้วไง ไม่มีใครจะหยุดเพต้าคนนี้อยู่แล้วทุกคน
Ally has been defeated.
ชิบหายแล้ว
You have been defeated. Ultimate.
เฮ้ยคลิปตัวสุดท้ายยังรอดทุกคน มาแล้ว ได้เวลาจะขึ้นไปจบบ้านแล้วทุกคน ผมคือผู้บังคับบัญชาบัง นั่นแหละไม่ ผมคือผู้สั่งการ มันจะเป็นอะไรก็ช่างเถอะ ผมคือหัวหน้าทีม ที่จะตายอีกครั้งไม่ได้เพราะกูเพิ่งเกิด
Enemy has been defeated.
ฉันอยากมีชีวิต
An enemy has been defeated.
ดูได้เวลาไปจบบ้าน เร็วมาก อย่าไปเชียร์คลิปเล่นบนกัน คือตอนนี้ผมเปิดโหมด ล่องหนอยู่ มันจะไม่มีใครเห็นผม ได้ลอบเข้ามาในนี้ ด้วยความเงียบ และ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ โอ้ผมเอาก๊อตแล้ว อันนี้คือเขากำลัง support ผมอยู่ อย่างห่างๆและห่วงๆและปา skill หนึ่งเข้าไปปุ๊บโดนซีเนียลนี่ไง คือซีเนียลเขาไม่กล้าหลบหรอกมันเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์
รวมตัว
นายพร้อมหรือยังมังกรของฉัน เจ้ามังกรมหัศจรรย์ มหัศจรอหันกลันยอ หลุม โอ้ โอ้ ใบเปิดนาทีแล้วเขาตามไปเขาตามไป บืมได้สมุดเวทแล้วจังหวะนี้ตายหาหมดดีเหี้ย
You have been defeated. An ally has
ศึกนี้ไม่มีคำว่าคุ้มเลยครับทุกคน ผมเสียใจมาก ผมกลับมาแก้ตัวในรอบที่5ไม่รอบที่6ผม สัญญากับคิวก็อตไว้แล้วว่าผมจะจบบ้านให้ได้ ภายในเวลา กี่นาที นี่คือคำถามที่ผมจะถามทุกคนและ นั่นแหละ ผมคือเพต้า กับไบ ฉะนั้นที่ผมควรจะทำตอนนี้ เราไม่จบป้อมเขาดีกว่า โอ้แรงไอ้พวกไก่ ซ้อ ปึ๊บ
An enemy has been defeated. The climate ever changing.
ตอนนี้ผมได้ซ่อนอยู่หลังเพื่อน ศัตรูจะไม่เห็นผม ผมซ่อนอยู่หลังเพื่อนด้วยความแนบเนียน
Double.
อย่าเฮ้ยมาแล้วความหวังอยู่ที่ผมแล้วทุกคนลาก่อนนะครับ
Ally has been defeated.
เรียบร้อยโอ้โห ผมบอกแล้วผมจะพาชัยชนะมาให้ทีม เป็นไงทุกคนเสียสละเพื่อผมคนเดียวเว้ยคือตอนนี้ผมต้องได้ MVP แล้วถ้าผมไม่ได้ MVP คือเกมนี้มันก็จะเป็นเกมที่ดีเหมือนเดิม เข้าใจปะ ดู จับตาหูจมูกปากแล้วดูไว้ให้ดี และกูไม่ได้ MVP ทำไมวะทุกคนคือผมไม่ดีตรงไหนวะทุกคน ผมดีทุกตรงเลยเว้ย ดู ทำ damage ไม่ได้เยอะที่สุดรับความเสียหายไม่ได้เยอะที่สุด teamfight ก็ไม่ได้เยอะที่สุด โอ้ย น้อยใจว่ะ แต่ช่างมันนะครับ ถ้าผมได้ skin แรดเมื่อไหร่ใช่ skin แรดที่ผมหมายถึงคือ skin นี้ ผมจะเอามาเล่นในตำแหน่ง fighter ทุกคนดูเว้ย ถ้าผมได้มานะไอ้ skin เนี้ยเนี่ยโอเคนะทุกคน ผมสัญญาว่าผมจะมารีวิวในตำแหน่ง fighter เว้ย ไปแล้ว